คันที่ 2 HINO ดูโถ ปี 2004 สเปก 121 แรงม้าเทอร์โบ แอร์ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระบะยาว 5 เมตร รถห้างแท้ สภาพรถโดยรวมพร้อมใช้งาน เอกสารเล่มทะเบียนครบ พร้อมโอน รถเดิมบางเดิมทุกจุด เหมาะสำหรับใช้งานธุรกิจขนส่งได้เลยครับ เครื่องยนต์ 121 แรงม้า พร้อมเทอร์โบ เดินเรียบ แรงดี ประหยัดน้ำมัน เกียร์นิ่ม ช่วงล่างแน่นไม่มีดัง ยางเต็ม แชสซีสวย ไม่ผุไม่ดัดแปลง กระบะยาว 5 เมตร เหมาะขนของ รับจ้าง หรือใส่งานฟาร์มได้หลากหลาย ราคา 220,000 บาท ต่อรองได้ตามหน้างาน สนใจติดต่อตรงเบนซ์โทร 064 839 3480 ดูรถได้ที่พระราม2สมุทรสาครครับ แนะนำทุกท่านก่อนตัดสินใจซื้อรถมือสอง ควรไปตรวจสอบดูรถด้วยตัวเอง